ได้เวลามาซื้อของจับจ่ายผักผลไม้เข้าบ้านอีกแล้วค่ะสวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้เจอกันหลายวันเลยเนาะช่วงนี้ก็อย่างว่าละเป็นหน้าร้อนนะก็เลยตะลอนตะลอนเที่ยวจ้า
ค่ะ
อย่างว่าละค่ะคนอยู่ต่างประเทศก็ต้องรีบตักตวงความสุขไว้ในช่วงหน้าร้อนที่มีแค่สามเดือนนี่แหละ
ค่ะ
หลังจากนั้นอีกหกเดือนเราก็จะกลับไปจำศีลในหน้าหนาวอีกเหมือนเดิมจ้านี้ก็เลยขยันออกเที่ยวขยันออกไปตั้งแคมป์บ้างตอนนี้
ช่วง
ตัวดำปิดปีกันทั้งครอบครัวเลย หลังจากกลับจากเที่ยวตู้เย็นก็โล่งมากเลยทุกคนก็เลยต้องมาจ่ายตลาดหาซื้อผักผลไม้ค่ะ มาตลาดนัดวันนี้ก็คืออยากจะกินแตงโมมากค่ะ อากาศร้อนๆกินแตงโมเย็นๆชื่นใจไปเลย ผักผลไม้หน้าหนาวก็ออกมาขายกันเยอะแยะแล้วนะทุกคนจัดเรียงก็สวยงามราคาก็ดีงามด้วยจ้าแล้วตอนนี้ก็เริ่มเป็นหน้าของเชอร์รี่แล้วนะคะ ทุกคนตกกิโลกรัมละสองร้อยบาทนะคะ พิมพ์รออาทิตย์หน้านะคะ ให้ราคาเขา soft ลงกว่านี้ก่อน
กินผลไม้อื่นๆรอไปก่อนค่ะ มีเยอะแยะมากมาย
จากนั้นก็ตรงแนวมาหาคุณยายนี่เลยค่ะ มาอุดหนุนสตรอเบอรี่คุณยาย เราจะตรงแนวมาอุดหนุนคุณยายร้านนี้ประจำนะคะ แต่ถ้าเสาร์ไหนหรือวันไหนคุณยายไม่ได้มาขายของค่ะ ถึงจะไปอุดหนุนร้านอื่น คุณยายแกก็เอาของจากบ้านมาขายเองเลยนะคะ ปลูกเองขายเองทำเองไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องเคียง หรือพวกเครื่องปรุงต่างๆ แกก็ทำมาจากบ้านมาขายเองค่ะ สมุนไพรบางอย่างแกก็ขึ้นเขาไปเก็บกับครอบครัวลงมาขายเองประมาณนี้เลยนะคะ ก็เลยชอบมาอุดหนุนในความขยันของแกค่ะ วันนี้ก็เลยอุดหนุนสตรอเบอรี่ลูกโตๆของแกไปค่ะหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาท จากนั้นก็แวะมาซื้อเมลอนให้เต้าซีเจนะคะ ทุกคนน้องก็ชอบกินนะคะ วันนี้ผลไม้จะหิ้วไปให้ลูกแบบจุกๆเลย เพราะราคาก็เริ่มดีงามแล้วค่ะ
อย่างเมลอนลูกนี้หนึ่งลูกก็สี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ส่วนสามีก็จะเป็นผักนะคะมะเขือเทศนี่คือขาดไม่ได้เลยนะ ติดตู้เย็นไว้ประจำบ้าน เวลาดึกๆมาแกหิวก็กระปาดมะเขือเทศนี่แหละค่ะ สอดไส้กับขนมปังกินกับโยเกิร์ตก็คือจบ และวันนี้เราก็ตั้งใจนี่เลยค่ะมาซื้อแตงโมนะคะ พี่เอโรก็บอกเคล็ดลับในการซื้อแตงโมให้แดงและหวานฉ่ำต้องซื้อยังไงนี่ค่ะ ต้องซื้อตัวเล็กๆแบบนี้เลยผ่าออกมาจะแดงและก็หวานค่ะ เพื่อนๆลองเอาเคล็ดลับนี้ลองไปใช้ดูนะนี้แตงโมก็ราคาแค่สิบเทเลนะคะ จากราคาแรกๆที่เข้ามาหนึ่งกิโลสี่สิบเทเลนะคะ ตอนนี้ถูกมาก ลูกนี้ก็จัดไปแปดกิโลหรือแปดสิบบาทค่ะ แล้วก็แวะมาซื้อแอปพริคอตให้เจ้า ซี เจ เอกหนึ่งกิโลตัวไม่ได้มาด้วยนะคะ แต่สั่งจุกๆเลย ชอบกินมากเลยแอปพริคอตกับสตรอเบอรี่เนี่ย มาตลาดนัดทีไรต้องซื้อหิ้วกลับไปให้เขาค่ะ กลับมาถึงบ้านน้องซีเจก็ขอจัดสตรอเบอรี่ก่อนเลยค่ะทุกคน ส่วนเราเราไปลุ้นกันนะคะ ว่าแตงโมที่ซื้อมาวันนี้จะหมูหรือจ่าค่ะ จะแดงไหม
Wow.
Buraya.
อุ้ย But you're not long for night. Wow, çok güzel.
ไม่ผิดหวังเลยค่ะ แตงโมแกจัดผ่าออกมาเสียงลั่นปกเลยและก็สีแดงแจ๋เลยจ้า